หากย้อนไป เมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด ในสมัยนั้นเป็นยุคอาณาจักรขอมเรืองอำนาจ และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไปยังดินแดนต่างๆในละแวกใกล้เคียง แม้กาลเวลาจะผ่านมาเนิ่นนานแล้ว แต่ก็ยังทิ้งร่องรอยอารยธรรมโบราณเหล่านี้ ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้สืบต่อกันมา วันนี้แอดจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ สิบปราสาทหินทั่วประเทศไทย ที่ปัจจุบันนั้นได้กลายเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ที่ควรค่าแก่การไปชมความงามของศิลปะขอมโบราณ ตลอดจนเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากทุกท่านกดไลค์และกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เอาละ เรามาเริ่มชมความงามสิบปราสาทหินทั่วประเทศไทยกันเลยนะครับ ว่ามีที่ใดบ้าง สิบ ปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรี ปราสาทเมืองสิงห์ตั้งอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ เป็นปราสาทหินศิลปะขอมโบราณแห่งเดียวในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจพอสมควรเพราะส่วนใหญ่แล้วศิลปะและวัฒนธรรมทางภาคตะวันตก มักจะได้รับอิทธิพลจากพม่าเสียส่วนใหญ่ โดยปราสาทเมืองสิงห์นั้นสร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธสถาน ในพระพุทธศาสนานิกายมหายาน จากการขุดพบประติมากรรมและพระพุทธรูปโดยกรมศิลปากรนั้น เช่น พระพุทธรูปนาคปรก พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และนางปรัชญาปรามิตา รวมถึงการรวบรวมข้อมูลจากจารึกปราสาทพระขัน เมืองพระนครประเทศกัมพูชา ก็สันนิษฐานได้ว่า อุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของเมืองศรีชัยสิงห์บุรี ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดของอาณาจักรขอมโบราณ แต่ก็มีการโต้แย้งเช่นกันว่าสถานที่แห่งนี้น่าจะสร้างขึ้นหลังรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด และอาจไม่มีความเกี่ยวข้องกับเมืองศรีชัยสิงห์บุรีเลยก็เป็นได้ เก้า ปราสาทสระกำแพงใหญ่จังหวัดศรีสะเกษ ปราสาทสระกำแพงใหญ่ เป็นปราสาทที่ใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษ นับว่าเป็นเทวาลัยที่สร้างขึ้น ในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบหก โดดเด่นด้วยปรางสามองค์บนฐานเดียวกัน และตั้งเรียงกันในแนวทิศเหนือใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก และมีทับหลังรูปนารายณ์บรรทมสินธุ์เหนือพระยาอนันตนาคราชปรากฏให้เห็นพระนารายณ์และสตรีห้าคน นั่งอยู่ปลายพระบาท โดยมีการสันนิษฐานว่าหนึ่งในนั้นก็คือพระลักษมี พระมเหสีของพระนารายณ์ ซึ่งเป็นศิลปะที่งดงามและหาดูไม่ได้จากที่อื่น แปด กลุ่มปราสาทตาเมือน จังหวัดสุรินทร์ กลุ่มปราสาทตาเมือนตั้งอยู่ช่องเขาตาเมือน หรือช่องเขาตาเมียง เมืองเขาพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ เป็นกลุ่มปราสาทที่รวบรวมปราสาทหินทั้งหมดสามหลัง เรียงลำดับจากขนาดใหญ่ไปจนถึงขนาดเล็ก ได้แก่ ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาเมือน สร้างขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด ส่วนปราสาทตาเมือนโต๊ด เปรียบเสมือนเป็นอโรคยาสารสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ปราสาทศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ปราสาทศรีขอรภูมิหรือปราสาทระแงง เป็นเทวสถานเพื่อบูชาพระศิวะ เทพเจ้าแห่งศาสนาฮินดู สร้างขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นการผสมผสานศิลปกรรมแบบขอม แบบบาปวนและนครวัด โดดเด่นด้วยปรางห้าองค์ โดยมีภาพสลักของนางอัปสรถือดอกบัวอยู่ตรงซุ้มประตู ซึ่งมีลักษณะคล้ายที่นครวัดประเทศกัมพูชาเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีศิลาทับหลังลายศิวะนาคราช เป็นรูปพระศิวะในท่วงท่ารำอ่อนช้อย โดยมีเทพองค์อื่นๆเช่น เทวดา ฤาษี และสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆมาช่วยบรรเลงเพลง ถือว่าเป็นทับหลังที่สมบูรณ์และสวยงามมากที่สุดในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ หก ปราสาทหินเมืองต่ำจังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทหินเมืองต่ำ เป็นปราสาทหินอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ สร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ส่วนชื่อของปราสาทนั้นไม่ใช่ชื่อที่ตั้งมาแต่ดั้งเดิม แต่เป็นชื่อที่เรียกกันโดยชาวบ้านทั่วไป เนื่องจากเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่บนที่ราบต่ำ ในขณะที่ปราสาทพนมรุ้งที่ตั้งอยู่บนยอดเขาภูเขาไฟที่ดับมอดแล้วนั่นเอง โดยปราสาทจะประกอบไปด้วยกลุ่มปราสาทห้าองค์ ตั้งอยู่บนศิลาแลง และล้อมรอบโดยหมู่บ้านที่ตั้งอยู่เป็นกลุ่มชาวบ้านที่ได้อาศัยอยู่ในชุมชนนี้เป็นเวลานาน ก็มองว่าปราสาทเมืองต่ำแห่งนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนไปแล้ว อีกทั้งยังเป็นเสน่ห์ที่ทำให้นักท่องเที่ยวมาชมปราสาทและแวะพักที่ชุมชนนี้อีกด้วย ห้า อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งหรือปราสาทเขาพนมรุ้ง เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของปรากฏการณ์แสงอาทิตย์สาดส่องลอดผ่านประตูทั้งสิบห้าบาน ที่เกิดขึ้นในทุกๆปีปีละสี่ครั้ง โดยมีความเชื่อว่าจะช่วยเสริมพลังชีวิตและเสริมสิริมงคลด้วยเช่นกัน ปราสาทเขาพนมรุ้งนับว่าเป็นศาสนสถานที่สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดู มีการสร้างและต่อเติมหลายครั้ง ตั้งแต่ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ถึง สิบแปด แต่สิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นโบราณวัตถุอันล้ำค่า เช่น ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ ก็ยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เพื่อให้ทุกคน ได้เข้าไปชมความงามของศิลปะขอมโบราณกันณปัจจุบัน สี่ กู่เปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น กู่เปือยน้อย แม้จะมีอายุกว่า แปดร้อย ปีแล้วก็ตาม แต่นับว่าเป็นปราสาทหินที่มีสภาพสมบูรณ์ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเลยก็ว่าได้ สร้างขึ้นในสมัยพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด ให้เป็นเทวสถานที่เอาใช้ประกอบพิธีทางศาสนาฮินดู โดยมีกลุ่มอาคารทั้งหมดสี่หลัง ก่อด้วยศิลาแลง หินและอิฐ ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านในเป็นที่ตั้งของบรรณาลัย ซึ่งเป็นที่เก็บพระคัมภีร์ที่สำคัญเอาไว้ ส่วนสถาปัตยกรรมเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะแบบบาปวนและนครวัด มีต้นแบบมาจากเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของจักรวาล นอกจากเป็นโบราณสถานที่สำคัญแล้ว ยังเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านอีกด้วย ในทุกวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนห้าของทุกปี จะมีพิธีกรรมทางศาสนา ประเพณีผูกเสี่ยว ซึ่งเป็นประเพณีของชาวจังหวัดขอนแก่น อีกทั้งยังมีการแสดงที่บอกเล่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์ มีความยิ่งใหญ่ตระการตา น่าไปเยี่ยมชมสักครั้งนะครับ สาม ปราสาทหินพนมวัน จังหวัดนครราชสีมา ปราสาทหินพนมวัน เป็นปราสาทหินอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีความใหญ่เป็นอันดับที่ห้าของประเทศไทย สร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ในสมัยแกะแก่ บาเข่ง แรกเริ่มมีปรางทั้งหมดห้าหลัง แต่มีการสร้างทับเสริมอีกในช่วงยุคหลัง จนมีเพิ่มเป็นทั้งหมด สิบ หลังด้วยกัน เนื่องจากสร้างในยุคสมัยเดียวกัน ปราสาทหินพนมวัน จึงมีแผนผังคล้ายๆกับปราสาทหินพิมาย และมีสถาปัตยกรรมแบบบาปวนเช่นเดียวกัน บริเวณรอบๆก็จะเป็นพื้นที่ของชุมชนเมืองพนมวัน ซึ่งเป็นชุมชนโบราณที่มีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งมีการขุดพบโครงกระดูกที่มีอายุยาวนานถึง สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ปีเลยทีเดียว สอง ปราสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมา เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักปราสาทหินพิมายเป็นอย่างดี โดยปราสาทหินพิมายนั้นตั้งอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ที่นี่เป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก เป็นสถาปัตยกรรมแบบป่าปูนตามความเชื่อของสวรรค์และโลกมนุษย์ หากสังเกตให้ดีเราจะเห็นว่าแผนผังของปราสาทหินพิมายนั้น จะมีลักษณะเหมือนเขาพระสุเมรุ โดยมีองค์ปราสาทประธานอยู่ตรงใจกลางของเทวสถาน อุทยานประวัติศาสตร์พิมายมีการแบ่งออกเป็นสองโซนใหญ่ๆคือ ส่วนของโบราณสถาน และส่วนของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ส่วนของโบราณสถานจะประกอบไปด้วยสะพานนาคราช อยู่ตรงทางเข้าก่อนจะพบกับซุ้มประตูกำแพงแก้วระเบียงคด ปราสาทประธาน ปรางพรหมทัตบรรณาลัย และพระพราเบื้องเครื่องในส่วนของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินั้น จะมีการจัดแสดงและเก็บรักษาโบราณวัตถุ ที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ และเป็นชิ้นงานล้ำค่าที่มีอายุนับพันปี สามารถเข้าไปเยี่ยมชมและศึกษาได้ตลอดเวลาที่เปิดทำการ หนึ่ง ปราสาทสด๊กก๊อกธม จังหวัดสระแก้ว พอพูดถึงปราสาทหิน ทุกคนคงนึกถึงจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นอย่างแรก แต่จริงๆแล้วที่จังหวัดสระแก้ว ทางภาคตะวันออกของประเทศไทย ก็มีปราสาทสด๊กก๊อกธม ปราสาทหินศิลปะของโบราณที่สร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ใช้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อในลัทธิศาสนาฮินดู อีกทั้งยังเป็นปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกอีกด้วย ชื่อของปราสาทสด๊กก๊อกธมเป็นภาษาเขมร แปลว่า บึงต้นกกใหญ่ แต่สมัยก่อนชาวบ้านจะเรียกที่นี่ว่า ปราสาทเมืองพร้าว เนื่องจากมีคนเคยหลงทางเข้าไปและพบว่ามีต้นมะพร้าวจำนวนมากขึ้นอยู่รอบๆปราสาทนั่นเอง และนี่ก็คือสิบปราสาทหินทั่วประเทศไทย ซึ่งนับได้ว่าเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ เสน่ห์ศิลปะของโบราณ แหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญควรค่าแก่การไปชมความงามของศิลปะของโบราณ แม้กาลเวลาจะผ่านมาเนิ่นนานแล้ว แต่ก็ยังคงทิ้งร่องรอยอารยธรรมโบราณไว้ ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ฝากทุกท่านกดไลค์และกดติดตามทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ทางแอดต้องขอลาทุกท่านไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ